ครับสวัสดีครับพี่เพื่อนๆวันนี้เอาเหรียญสวยๆมาให้ชมอีกหนึ่งเหรียญนะครับนะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับรุ่นมั่นคงเจริญทวีคูณนะครับปี 2537 เนื้อทองแดงรมดำนะครับนะ ออกวัดบ้านไร่นะครับนะ อีกชื่อหนึ่งของเหรียญรุ่นนี้เขาเรียกเหรียญบาทน้ำมนต์นะครับนะเป็นเหรียญใหญ่ทรงกลมนะครับนะเดี๋ยวเราไปชมกันที่เหรียญเลยนะครับว่าสวยงามแบบไหนนะครับนะเป็นเหรียญใหญ่นะครับเหรียญใหญ่นะครับนะ ก็เหมือนเดิมครับพี่เพื่อนๆวิธีการดูครับงานดูงานศิลปะของผมนะครับมาก็เหมือนเดิมครับผมแทงเนี่ย เอาไม้แทงระหว่างกลางตาครับพี่เพื่อนๆจะได้ center ของเหรียญพอดีเลยครับเห็นไหม เนี่ยครับ เราแทง center ของเหรียญนะครับแทงกลางตาเนี่ยเราจะได้ center ของภาพแล้วก็ได้ center ของเหรียญเลยเห็นไหมซ้ายขวาเป๊ะๆเลยไหมครับ นะครับนะ ก็เหมือนกันครับด้านหลังครับเนี่ยเราแทงระหว่างกลางยันนะครับเนี่ย เราจะเห็น center ของเหรียญครับ เห็นไหม วิธีการง่ายๆครับดูงานศิลปะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเดี๋ยวแทงขึ้นไปเนี่ยพี่ๆจะเห็นเส้นซ้ายขวาของยันเห็นไหมประกบข้างไม้เลยนะครับเราได้ center ของเหรียญเรียบร้อยนะครับเราได้ center ของเหรียญนะครับ เหมือนเดิมครับแล้วขั้นตอนที่2นะครับ ขอบตัดนะครับพี่เพื่อนๆวิธีการมันมีอย่างเดิมนะครับนะ ก็มีเขามีกรอบให้ตัดก็ต้องตัดให้ตรงกรอบนะครับพี่เพื่อนๆเห็นไหม ว่าเหรียญดีๆเนี่ยเราต้องเรียบร้อยนะครับนะ เห็นไหม เขาก็ต้องตัดให้อยู่ในกรอบทั้งหมดนะครับนะ เนี่ยเห็นไหมไม่ล้มไม่แหว่งไม่เกินนะครับนะ ต้องพอดีสวยงามนะครับเห็นไหมแล้วไปดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็ต้องสวยงามคมชัดเห็นไหม กรอบจะต้องครบนะครับสมบูรณ์แบบไม่ล้มไม่เกินนะครับนะเห็นไหมง่ายๆครับเนี่ยดูพระสไตล์ผมครับง่ายๆนะคราวนี้ดูอะไรครับไปดูลักษณะของเหรียญครับ ลักษณะของเหรียญเป็นหลวงพ่อคูณนะครับอยู่กลางเหรียญนะครับครึ่งองค์นะครับกลางเหรียญนะครับ แล้วก็จะมียันสองข้างนะครับนะ ข้างล่างก็เขียนว่ารุ่นมั่นคงนะครับเจริญทวีคูณนะครับ ข้างบนเป็นหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับนะแล้วก็จะมีโค้ดตรงนี้นะครับ โค้ดบริเวณนี้นะครับนะเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆว่าเป็นยังไงนะครับนะ และด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับของหลวงพ่อนะครับแล้วก็จะเป็นกระหนกสองข้างนะครับนะแล้วก็เขียนว่าพ.ศ. 2537นะครับนะแล้วก็จะมีวงแหวนรอบนี้อีกนะครับวงในนะครับนะ นี่วงในจะมีอีกวงหนึ่งนะครับจะไม่ได้เป็นแบนไปเลยนะครับนะอ่ะ คราวนี้เราไปดูกันที่ รายละเอียดของ องค์พระเลยนะครับนะ ใกล้ๆครับ นี่ครับพี่เพื่อนๆเห็นไหมว่าเดี๋ยวผมเอากล้องเข้าไปใกล้ไฟหน่อย นี่ครับพี่เพื่อนเห็นไหมว่าของที่เรียบร้อยนะครับของดีนะครับเหรียญที่ดีเนี่ย คือ มิติจะต้องมาเต็มเห็นไหมพี่เพื่อนเห็นมิติไหมครับและดูหน้าองค์พระนะครับพี่เพื่อนดูนะผมซูมเลยดีกว่าผมไม่ลงกล้องเพราะเหรียญใหญ่ซูมเอาก็ได้ครับนี่ครับพี่เพื่อนเห็นไหมการแกะการเกาครับพี่เพื่อนเห็นไหมความคมชัดเห็นในตาหลวงพ่อไหมครับ เห็นไหม เห็นในตาไหมครับจะต้องมีเส้นเป็นวงเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมและเนี่ยตาสองชั้นได้เห็นได้ชัดเจนนะครับเห็นได้ชัดเจนนะครับมีเนี่ยเห็นไหมแล้วก็จะมีความ ตื้นลึกหนาบางนะครับนะเส้นผมนะครับเห็นไหม เนี่ยคือลักษณะของเหรียญที่ดีครับพี่เพื่อนๆจะมีการแกะการเกานะครับนะเนี่ยแล้วเหรียญจะต้องมีมิติภาพจะต้องเป็นอย่างนี้ครับเนี่ย คือหน้าองค์พระจะต้องขึ้นแบบนี้เลยนะครับเนี่ยเหมือนเดิมที่ผมเคยบอกก็คือเอียงเหรียญขึ้นอย่างเงี้ยพี่ๆเอียงเหรียญขึ้นอย่างนี้ครับเนี่ยเห็นไหมเหรียญจะต้องไม่บวมครับเห็นไหมเราเอียงเหรียญจนสุดองศาแบบนี้ครับเราจะเห็นเลยว่าพื้นเหรียญมันจะเป็นระนาบลงไปเลยนะครับนะ จะขึ้นมาแต่ตัวหลวงพ่อนะครับนะจะขึ้นมาแต่ตัวหลวงพ่อนะครับนะแล้วก็ดูความเรียบร้อยสวยงามทั้งหมดเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม ดูเส้นสันขอบวงเนี่ยเห็นไหมจะต้องขึ้นตั้งเป็นบ่าเลยนะครับนะจะต้องชัดลบครบลึกเลยนะครับนะต้องลึกคมเลยนะครับนะและตัวหนังสือเนี่ย พี่เพื่อนๆเห็นไหมว่า ลักษณะของการต่อยันนะครับแกะบล็อกครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยอย่างตรงหอหีบเห็นไหมเนี่ยเขาก็จะลากตัวนี้มาปุ๊บแล้วลากหางขึ้นไปแล้วค่อยมาต่อตัวนี้ เวลาแกะครับนึกออกไหมเขาก็จะค่อยๆแกะไปครับเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ลากตรงพอพานี่ก็ลากมานี่ แกะกลางแล้วก็ไปแกะตรงนี้ฮะนึกออกไหมเนี่ยคือเขาเรียกว่ารอยต่อยันนะครับรอยต่อยันนะพี่เพื่อนแล้วเนี่ย โค้ดนะครับอันนี้คือลักษณะของโค้ดนะครับจะต้องตอกมือครับคมชัดลึกเห็นไหมเดี๋ยวผมลงกล้องก็ได้เดี๋ยวผมลงกล้องก็ได้เดี๋ยวพี่ๆจะว่าเอ๊ะมันมองไม่เห็นนะครับ นี่ครับเดี๋ยว เอ๊ะอยู่ไหนนะ นี่ครับจะต้องคมชัดลึกแบบนี้นะครับนะ นี่ครับต้องคมชัดลึกนะครับนะ จะไม่เบลอไม่นี่เลยนะครับคมชัดนะครับเห็นไหม เนี่ยคมชัดลึกนะครับแล้วทุกอย่างจะต้องมาเต็มนะครับกระแสเห็นไหม เพื่อนๆของแท้เนี่ย เหรียญที่ดีครับไม่เอาเป็นว่าเหรียญที่ดีครับจะต้องครบทุกอย่างทุกอย่างจะต้องคมชัดสวยงามเนี่ยแล้วก็ดูกระแสเหรียญเห็นผิวพรรณของการรมดำนะครับนะ เนี่ย ทองแดงรมดำนะครับเนี่ยลักษณะก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับนะเนี่ยทุกอย่างจะต้องคมชัดสวยงามโค้ดก็ต้องเป็นการตอกมือที่คมชัดนะครับนะ จะไม่ได้เป็นแบบถอดนะครับถอดก็จะมือบางนะครับมองก็รู้ว่าถอดนะครับเนี่ยแล้วตัวองค์พระเนี่ยก็จะไม่มีมิติถ้ามันถอดมามันก็จะเป็นแบบเป็นภาพเดียวกัน แต่มิติพวกนี้จะไม่มีจะเป็นดูเป็นเฉยๆครับความเป็นมิติระหว่างองค์พระเนี่ยระหว่างองค์พระเนี่ยที่เขามีการแกะการเกากับพื้นเหรียญมันจะต่างกันพี่เห็นไหม เนี่ย พื้นเหรียญมันจะต่างกันครับ ลักษณะมันจะต่างกันเห็นไหมถ้าเราดูโดยพิจารณาดีๆนะครับมันจะต่างกันนะครับนะ เนี่ยแล้วรอยต่อยันหนังสือต่างๆจะต้องคมชัดเห็นไหมเป็นแท่งเลยนะครับนะ ตัวหนังสือต้องเป็นแท่งเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม คมชัดครับต้องคมชัดเนี่ยเห็นไหม คมชัดบ่าเหรียญจะต้องขึ้นสูงนะครับทั้งหมดนะครับนะ เนี่ยของแท้ดูง่ายครับไม่ต้องไปให้ใครดูครับดูเองก็ได้ครับนะ เราไม่ต้องไปเชื่อใครเราต้องดูด้วยตาเองครับตาตัวเองมีแล้วดูครับนะเพราะว่า ของแบบนี้เราต้องดูเองครับเราจะต้องเป็นคนเก็บเราต้องดูเองครับเนี่ยเห็นแล้วเนี่ยเห็นสันนี่ไหมพี่เพื่อนๆเห็นไหมว่าความเรียบร้อยนะเอาความเรียบร้อยก่อนนะแล้วเห็นไหมเรียบที่ผมบอกก็คือมันต้องเรียบทั้งหมด คือมันเป็นโลหะชิ้นเดียวพี่นึกออกไหมถึงจะไม่มีหูนะแต่ถ้ามีหูคราวนี้ก็ต้องไปดูที่หูแหละเพราะถ้ามันทำเรียบตรงนี้ได้มันส่วนใหญ่ถ้าเกินเหรียญถอดมันจะไปตายที่หูเนี่ยมันจะไปตายแน่นอนนะครับเนี่ยแล้วดูความคมชัดนะพี่ๆเพื่อนดูนะ นี่เห็นไหมเป็นขั้นบันไดเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมนี่เป็นหนึ่งชั้นนะแล้วขึ้นไปเป็นหนึ่งชั้นนะต้องเป็นสองบ่าขึ้นไปนะไม่ใช่ว่าเรียบไปชนบ่าไม่ใช่ว่ามาเรียบไปชนนู่นนะต้องเป็นบ่านี่นะบ่านี่นะแล้วก็ถึงกระดกขึ้นไปเป็นบันไดอีกหนึ่งขั้นนะเห็นไหมจะต้องคมชัดทั้งหมดนะครับ เนี่ยผมเอามาให้นำเสนอนะครับคือ ความเรียบร้อยเท่านั้นนะครับอย่างอื่นไม่มีนะครับตำหนิจุดอะไรทุกอย่างไม่มีนะครับนะ เราก็ดูความเรียบร้อยสมบูรณ์น่ะถ้ามันเรียบร้อยสมบูรณ์มันก็แท้ครับแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ไปดูโค้ดนะครับโค้ดมันก็ต้องเป็นลักษณะการตอกมือเท่านั้นเองไม่ได้เป็นลักษณะการถอดพิมพ์มานะ คือถ้าเราดู คือเรานึกภาพแค่อย่างที่ผมเคยบอกครับอะ ภาพสีน้ำมันกับภาพ อะไรอะ ภาพพิมพ์ครับคนละมิติอยู่แล้วครับพี่เพื่อนมันคนละมิติอยู่แล้วครับ พอถ้ามันเป็นภาพ วาดสีน้ำมันเนี่ย มิติมันก็จะมาเต็มเห็นเป็นคราบน้ำมันพี่เพื่อนนึกออกไหมแต่ถ้าเป็นภาพพิมพ์ก็คือไอ้ความเป็นน้ำมันก็จะหายไปก็จะเหลือแค่ภาพเท่านั้นเองก็เหลือจะเป็นรูปภาพเท่านั้นเองนะครับพี่เพื่อนนะวิธีการมันก็ได้มีอะไรมันมีอยู่แค่นี้ครับพี่ๆและขอบข้างขอบตัดเนี่ย ก็เขาไปจะไปดูทำไมนะครับมันก็ดูเพื่อความเนี่ยก็ดูให้ตัดให้สวยงามแค่นั้นนะพี่จะเอาไปทำกระดงกระเด้งจะไปทำตำหนิเพื่ออะไรครับมันไม่มีครับมันไม่มีในสารมันไม่มี ในการดูอยู่แล้วพี่เวลาพี่ใส่เหรียญพี่โชว์ข้างเหรียญป่ะล่ะ พี่โชว์ข้างเหรียญด้วยผมอยากรู้เวลาพี่ห้อยพระพี่โชว์ข้างเหรียญด้วยป่ะหรือว่าพี่โชว์แต่หน้าแต่หลัง ผมก็ตั้งแต่เกิดมาก็เขาก็โชว์แค่หน้าแค่หลังนะไม่เห็นมีใครก็โชว์ข้างเหรียญกันนะ แล้วจะเอาไปตำหนิไปดูตำหนิพี่ข้างเหรียญ นะ ดูข้างหน้าข้างหลังดีกว่าพี่เพื่อนเนี่ยแล้วก็ดูความคมชัดมันง่ายๆแค่นี้ครับเนี่ยที่ผมนำเสนอเห็นไหมมันมีอะไรที่มันแปลกไปจากความเรียบร้อยมั่งอ่ะคือที่ผมนำเสนอมา2เดือนเนี่ยกับอีก2วัน3วันเนี่ย ก็คือความเรียบร้อยเท่านั้นเลยไม่ได้เสนออะไรนอกจากนี้ครับนะ เอาแค่ความเรียบร้อยมาเป็นแนวทางให้เพื่อนได้เจอหาเล่นของแท้มันไม่ยากครับมันไม่ยากครับของปลอมมันก็มีลักษณะของของปลอมครับของแท้เขาก็ทำของแท้ครับของแท้เขามีการลงทุนเห็นไหมเนี่ยแล้วมันเรียบร้อยไหมล่ะ ผมให้พี่ๆเพื่อนดูว่ามันเรียบร้อยไหมมันเรียบร้อยจริงๆของแท้มันเรียบร้อยทุกเหรียญแล้วครับแต่ไอ้ส่วนที่ ดูแล้วจะเรียบร้อยแต่มีตำหนิอ่ะผมก็ให้คิดไว้นะครับว่ามันอาจจะเป็นเก๊ก็ได้เพียงแต่ว่ามันจะเก๊โบราณเก๊สมัยก่อนนะครับนะ เธอทุกอย่างมันเรียบไปเลยทุกอย่างแม่งดูดีมากแกะพิมพ์ส่งบล็อกส่งบล็อกสดหมดแต่ไปตายหูเหรียญน่ะผมเห็นเยอะแยะที่เอามาโชว์กันนะผมเห็นเยอะแยะที่เอามาโชว์กันที่เป็นหลังหูแม่งเป็นวงซ้อนเลยหรือไม่ก็เป็นหลุมเป็นบ่อเป็นรอยนู่นนี่นั่นมันอันตรายพี่เพื่อนคือถ้ามันแท้มันต้องแท้มันต้องสวยทั้งหมดครับพี่เพื่อนคือผมก็อธิบายไปอย่างหลวงปู่แหวนน่ะเห็นไหมโอ้พิมพ์อย่างชัดคมบีดเลย แต่จริงๆมันก็ไปตายหูเหรียญเห็นไหม คือสุดท้ายแล้วมันก็ไปตายหูเหรียญครับพี่เพื่อนคือมันทำเขาไม่ได้เก๊วันนี้พรุ่งนี้เขาเก๊มาตั้งแต่40-50 ปีก่อนแล้วนะพี่นะเหรียญนะ แล้วอย่าไปเชื่อไอ้ที่ว่าสมัยก่อนคนไม่เล่นเหรียญก็เลยไม่มีการเก๊มันมีครับพี่คือเขาเก๊มาพร้อมๆกันครับพี่เพื่อนมันเก๊มาพร้อมกับพระผงนี่แหละเขาเก๊กันมานานแล้วครับอย่าไปฟังว่าเอ้ยสมัยก่อนมีเขาไม่เล่นเหรียญไม่มีใครเขาเก๊เขาเก๊ครับพี่เก๊เนี่ยเหรียญเนี่ยเก๊มากมายด้วยนะ ลูกเอาเป็นว่าถ้าผมที่ผมอธิบายเมื่ออย่างคลิปหลวงปู่แหวนอ่ะผมตั้งแต่อายุ13อ่ะผมเดินสนามพระ เมื่อ3ก็ถ้าย้อนจากตอนนั้นตอนนี้ก็ย้อนไป30ปีกว่า30ปีที่แล้วอ่ะ ผมเดินสนามพระหลวงปู่แหวนเต็มตลาดหลวงปู่แหวนปลอมทั้งนั้นนะ แล้วผมเป็นคนซื้อด้วยผมเช่าด้วยแล้วผมไปให้เขาดูเขาบอกเก๊เห็นไหม นี่ คือตอนนั้นเรายังเด็กเราเห็นว่าเป็นหลวงปู่แหวนแล้วก็ชอบเลยแล้วเอาแล้วปั๊บโดนเรียบร้อยเก๋เห็นไหม คือสุดท้ายแล้วไม่ได้มีอะไรครับ ความเรียบร้อยเป็นหลักอย่างอื่นไม่มีครับอย่างอื่นไม่มีอย่างอื่นเป็นเรื่องอุปโลกครับอุปโลกของใครสักคนเท่านั้นเองครับแล้วเขาซื้อเขาขายอ่ะเขามีของแบบไหนเขาก็ขายแบบนั้นแหละครับพี่นะและยิ่งมีคนมีชื่อเสียงกำหนดได้อย่างนี้นะต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คนไม่เล่นตาม ก็ขายไม่ออกนึกออกไหมเพราะว่าไอ้คนที่ส่วนใหญ่ที่คนที่ซื้อเขาไปเล่นตามไอ้คนที่มีชื่อเสียงนึกออกไหมพี่เพื่อนแค่นั้นเองมันเป็นหลักการตลาดง่ายๆครับเราดูพระเราดูเองได้ครับพี่นะไม่ซื้อไม่เป็นไรแต่ถ้ามีใครมีสวยผมเอาอ่ะมีสวยๆเรียบร้อยผมซื้อผมค้าขายด้วยเอาไหมล่ะ พี่ๆเพื่อนๆมาเล่นของที่มันเรียบร้อยสวยงามดีกว่าครับอย่าไปเล่นเลยครับตำหนงตำหนิครับ อันนั้นมันเป็นเรื่องอุปโลกครับพี่นะ เอาเป็นเนี่ยเรียบร้อยสวยงามมันมีอยู่จริงครับพี่นะอันไหนไม่เรียบร้อยก็คือเก๊แค่นั้นนะครับต่อให้เหรียญมันโคตรสวยเลยนะ ก็เก๊ครับถ้ามันทำไม่ได้อย่างหูหลังเนี่ยผมนำเสนอมาตั้งแต่ยุคเหรียญยุคเก่าจนเหรียญยุคปัจจุบันนี่ก็ยังมาเขาก็ต้องทำเรียบร้อยพี่เพื่อน ใครจะมาทำช่วยๆโหหูหลัง เบี้ยวมาเลยอะไรมาเลยมันก็ไม่ใช่ครับพี่เพื่อนตัดเกินเงี้ยหลวงพ่อจงอย่างเงี้ยตัดเกินออกมาขนาดนั้นมันไม่แท้อยู่แล้วครับพี่ไม่แท้อยู่แล้วตัดเกินก็เกินแล้วครับมันไม่ใช่อยู่แล้ว เนาะก็ประมาณนี้นะครับนะสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับรุ่นมั่นคงเจริญทวีคูณนะครับนะปี 2537 นะครับนะ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเหรียญบาทน้ำมนต์นะครับนะ ก็ผมว่าสวยนะครับเป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งของหลวงพ่อคูณที่ช่างทำได้สวยนะ แต่ มีหลายรุ่นที่หลวงพ่อคูณสวย แล้วก็มีหลายรุ่นที่ทำได้แย่นะครับนะ ไม่สวยเลยนะครับทำเหมือนของ โฉเบ้เลยก็มีนะครับ ที่ทำเป็นเหรียญเหมือน ถอดถอดถอดมาแล้วรีบๆออกอะกลัวแบบว่าจะไม่ได้ทำนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับนะ ก็เดี๋ยวเหมือนเดิมครับ ขอพรหลวงพ่อก่อนนะครับนะ ก็ขอพรหลวงพ่อนะครับ ให้พี่ๆเพื่อนและตัวผมนะครับ มีความสุขความเจริญนะครับ คิดหวังสิ่งใดให้สมหวังสมความปรารถนานะครับนะ แล้วก็ให้พ้นจากทุกโศกโรคภัยทั้งปวงนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ